เพราะวันนี้เป็นวันเด็ก เราจึงเลือกวรรณกรรมสำหรับเด็กที่เล่าถึงเด็กมาฝากกันค่ะ ปลาบนต้นไม้ถูกเขียนขึ้นโดยนักเขียนชาวอเมริกัน ที่มีชื่อว่า ลินดา มัลลาลี ฮันต์ แปลโดยคุณธิดารัตน์ เจริญชัยชนะ จากสำนักพิมพ์ แพรวเยาวชน ปลาบนต้นไม้เป็นหนังสือที่ดีงามและสนุกมาก อ่านจบแทบจะยกขึ้นหิ้งให้เป็นหนังสือโปรดตลอดกาลไปได้เลย ปลาบนต้นไม้เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นเด็กมีปัญหา เป็นนักเรียนที่ครูทุกคนต่างเอือมระอา แอลลี่ นิเคอร์สัน เป็นเด็กวัยประถมที่ย้ายโรงเรียนมาแล้วถึง7ครั้ง เธอมีพ่อเป็นทหาร มีแม่เป็นสาวเสิร์ฟในร้านไอศครีม มีพี่ชายแสนดีคนหนึ่ง ชื่อทราวิส แอลลี่เป็นเด็กหญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านตัวหนังสือ มันเป็นอาการของโรคทางสมองชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่า ดิสเล็กเซีย มันเป็นความผิดปกติที่แฝงตัวอยู่ในความปกติ มากเสียจนไม่มีใครเคยสังเกตเห็น เธอถูกตัดสิน เธอตัดสินตัวเอง และเธอต้องทนทุกข์กับสิ่งที่ตัวเองเป็นมาโดยตลอด โลกของเธอคงจะแสนเศร้า ลองนึกถึงเช้าวันจันทร์ที่เราต้องตื่นไปโรงเรียนในวัยเด็ก การต้องไปเรียนหนังสือในทุกวันของแอลลี่มันแย่กว่านั้น มันคือการไปเป็นคนโง่ ไปเป็นตัวตลกของเพื่อน ไปเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างผิดพลาดอยู่ทุกวันทุกวัน ความทุกข์รอคอยเธออยู่ที่โรงเรียน จบจนกระทั่งวันหนึ่ง ที่มีครูคนใหม่เข้ามา มิสเตอร์แดเนียลทำให้เธอค่อยๆค้นพบข้อดีของตัวเอง ทีละนิด ทีละนิด และเริ่มยอมรับมัน นอกจากครูที่ดี แอลลี่ยังมีพี่ชายที่ดี และมีเพื่อนที่ดีด้วย เพียงแต่เธอจะมองเห็นและเปิดรับพวกเขา ปลาบนต้นไม้บอกให้เราเคารพตัวเอง เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อว่าเรามีดีไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ผู้เขียนเน้นย้ำเรื่องนี้หลายครั้งมาก สอดแทรกเข้ามาในถ้อยคำของตัวละครหลายตัว เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ เพื่อยืนยันในความแตกต่างแต่สมบูรณ์แบบในแบบของตัวเราเอง ปลาบนต้นไม้เป็นหนังสือที่เราชอบมากตั้งแต่เริ่มอ่าน และชอบมากยิ่งขึ้นไปอีก เมื่ออ่านมันไปเรื่อยๆ จนจบ ชอบในทุกๆอย่างของมัน ทั้งพล็อตที่แสนจะเกร่อแต่ก็แสนพิเศษ ชอบวิธีเล่า ชอบตัวละครทุกตัว แม้แต่เชที่สุดท้ายแล้ว ผู้เขียนก็ชี้ให้เห็นว่าเธอเองก็มีปมในใจ ชอบสำนวนแปลที่ราบรื่น ดีงาม และเป็นธรรมชาติ เข้ากับเนื้อเรื่องที่เล่ามากเลย แม้จะชอบทั้งหมดและเขียนไปทั้งหมดแล้ว เราก็ยังรู้สึกว่ายังไม่สามารถบอกความรู้สึกออกไปทั้งหมดได้ เสียดายที่ไม่อาจนึกคำ review ความดีงามของมันออกมาได้ดังใจ แต่อยากจะแนะให้อ่านกันนะคะ เชื่อว่าน้อยคนที่จะเกลียดมัน และเชื่ออีกว่าคุณจะได้หนังสือเล่มโปรดเล่มใหม่ เช่นเดียวกับเรา